ส่องไอจีปิ่น เก็จมณี โชว์รอยสัก Self Love รูปอาหาร หลังโดนโยงคู่รักเซ็นใบหย่า ด้านเจ เจตรินโผล่คอมเมนต์ สยบข่าวรักร้าวหรือไม่ โดนจับตามองและพุ่งเป้าเข้าอย่างจัง สำหรับคู่รักเจ เจตรินกับปิ่น เก็จมณี หลังถูกโยงถึงข่าวลือกระฉ่อน นักร้องยุค 90 ขาเตียงหัก ย่องเซ็นใบหย่ากับภรรยาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งต่อมาเพจ อีซ้อขยี้ข่าว ได้ปล่อยคำใบ้อีกว่า พ่อเจ้าแม่เจ้า คู่รักดาราที่เซ็นใบหย่า ปิดฉากชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ หลังแยกอยู่มาสักระยะแล้ว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันคาดเดากัน ว่าคู่รักดาราในข่าวนี้หมายถึงใคร โดยหลายคนพุ่งเป้าไปยังคู่ของเจ เจตริน นักร้องดังยุค 90 กับภรรยาคนสวยปิ่น เก็จมณี ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดของปิ่น เก็จมณีพบว่า วานนี้เธอเพิ่งลง IG Story โชว์รอยสักใหม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นคำว่า Self Love หมายถึงรักตัวเอง นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพอาหารจานหนึ่ง ได้จัดจานอย่างสวยงาม โดยเจ เจตรินได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า แต่งหน้าเหมือน What the Hell และสาวปิ่นได้ตอบกลับว่า ใช่ๆ แต่มีเนื้อ จากนั้นเมื่อลองย้อนดูโพสต์เก่าๆของปิ่น เก็จมณี ก็จะเห็นได้ว่า สามีได้เข้ามาคอมเมนต์เกือบทุกโพสต์ ไม่ว่าจะเป็นคลิปออกกำลังกายที่บอกว่า เวียนหัวบ้างไหม ถามจริงๆอะ หรือการแปะอีโมจิหัวใจสีเขียวให้เมื่อ 3 วันที่แล้วนี่เอง เห็นแบบนี้แล้วแฟนๆ ต่างก็พากันใจชื้นขึ้นมาอีกระดับ ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น คงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ